สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ พอดีมันมีน้องผมคนหนึ่งอะนะ โทรมาสนทนาธรรมกับผมอะ เรื่อง โดนัลด์ทรัมป์ ที่ได้เป็น ประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐอเมริกานะฮะน้องมันก็คอการเมืองเหมือนกันกับผมนะ มันก็เห็นผม เล่าข่าว เรื่องทรัมป์ นะครับกับรัสเซียกับยูเครนนะ มันก็เลยโทรมาถามพี่ มันจะยังไงพี่มันจะ เป็นยังไงบ้างรัฐบาลผมก็เอ๊ะมึงก็สนใจการเมืองนี่หว่ามันก็โอเคนะ เด็กอายุยังไม่ถึง50เลยสนใจการเมือง เรื่องโลกเรื่องอะไรเงี้ยผมก็ดีนะถือว่าใช้ได้ ดีกว่าไปสนใจเรื่องบ้าๆบอๆเรื่องอะไร ก็ตอนนี้ทรัมป์เนี่ยเขามีนโยบายแบบว่า เขาเรียกว่า ชาตินิยมฮะชาตินิยม เขาก็จะเห็นพูดนะบอกว่าถ้าผมได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยผมจะยุติ สงครามรัสเซียยูเครนภายใน1วันรอดูนะ รอดูเขา ได้ ประกาศเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการก่อนนะอย่างเป็นทางการเนี่ยได้ทำงานจริงๆที่ทำเนียบนะทำเนียบขาวนะ ก็คงมีนโยบายอะไรดีๆออกมานะ เรื่องรัสเซียยูเครนเพราะว่าปูตินก็รีบโทรเลยที่ผมเล่านะ รีบโทรมาแสดงความยินดีนะครับกับทรัมป์เลยว่าขอแสดงความยินดีครับนู่นนี่นั่น แล้วคิดว่าสถานการณ์ เรื่องการสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็น่าจะมีการเจรจากันนะเพราะว่า ทรัมป์ก็พูดละ คงต้องได้คุยกับปูตินเร็วๆนี้นะ แต่ว่าปูตินเขาก็มี เงื่อนไขอยู่ อย่าเพิ่งรับ ยูเครนเนี่ย เข้าเป็นสมาชิกนาโต้อย่าเพิ่งรับถ้ารับเข้ามาก็น่าจะยุ่งนะถ้าเข้ามาเป็นนาโต้เนี่ย น่าจะยุ่ง แล้วก็อย่างทรัมป์เนี่ยเขาก็มีนโยบายนะเขาบอกว่าถ้าผมได้เป็นประธานาธิบดีนะตอนหาเสียงเนี่ยผมก็จะ เชิญอีลอน มัสก์เนี่ย มาช่วยงานเนี่ยนะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งอีลอน มัสก์นี่เขามีหัวก้าวหน้าฮะ เขาบอกว่า ถ้าเขาได้มาช่วยงานทำเนี่ยนะ มันก็คงมีหน่วยงานใหม่ตั้งขึ้นมานะเขาเรียกว่ากระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลนะกระทรวงใหม่นะ กระทรวง ประสิทธิภาพของรัฐบาลนะ ภาษาไทยอะนะ อีลอน มัสก์นี่เขาไอเดียกระสูตรเขาบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยจะทำให้ งบดุล ที่มันขาดอยู่ขาดงบดุลอยู่2ล้านล้านบาท2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาได้เพราะว่าสมัยไบเดนเนี่ยโจไบเดนเนี่ย สหรัฐเนี่ยติดลบฮะเรื่องงบดุลเนี่ยติดลบ โอ้น่าจะ เยอะฮะมหาศาลนะเพราะว่าใช้เงินไปกับสงคราม ช่วยยูเครนไปเยอะเป็นพ่อทูนหัวของ เซเลนสกี้ไงเป็นพ่อทูนหัวยูเครนที่ผมเคยเล่านะก็ทุ่มงบประมาณไปกับ เป็นเขาเรียกว่าสงครามตัวแทนนะช่วยยูเครนเต็มที่เต็มถังนะใช้เงิน เยอะแยะหมดสุรุ่ยสุร่ายทรัมป์เขาก็ มีนโยบายไม่เห็นด้วยกับการสงครามกับเอางบประมาณไปใช้ ในการสงครามเขาก็จะมาเรื่องตอนนี้จะมาเรื่องเศรษฐกิจละ จะมาเรื่องตั้งภาษีการนำเข้าจากประเทศจีนนี่ที่ผมเคยเล่าไปเนี่ยคราวนี้จะวุ่นวายแล้ว กำแพงภาษีมันจะสูงขึ้น เคยขาดดุลกับจีนเนี่ยก็คงจะบรรเทาเบาบางลงนะมีภาษี 100% เนี่ยจีนมันก็ไม่ส่งละของอ่ะภาษีกูไม่ส่งแล้วก็ส่งมาไทยนี่แหละเพราะที่ไทยเราก็รับชิบหายแล้วกันนี้ก็ว่านไปฮะ ก็ต้องจับตาดูฮะว่าถ้าอีลอนมัสก์มาช่วย เรื่องนู่นเรื่องนี้กับทรัมป์เนี่ยผมว่า มันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ สกุลเงินของโลกนี่ก็จะเปลี่ยนแปลงไป อีกเวอร์ชั่นหนึ่งอ่ะเพราะว่าอีลอนมัสก์นี่เขา สนับสนุนเรื่องบิตคอยนะบิตคอยตอนนี้ก็ราคาพุ่งกระฉูดเลยบิตคอยเนี่ยนะ ที่เมืองไทยเราเพิ่งจับไปเนี่ยจับฟาร์มบิตคอยเนี่ย ฟาร์ม ที่เขา ไปดักบิตคอยอะไรนะผมไม่ทราบรายละเอียดนะที่ตำรวจไปจับอ่ะใช้ขโมยไฟหลวงใช้นะเป็นฟาร์มบิตคอยนะ ก็เพื่อนลองไปศึกษาแล้วกันเรื่องบิตคอยนะเพราะว่าถ้า อีลอนมัสก์มาช่วยนี่ก็ บิตคอยก็น่าจะพุ่งขึ้น มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจมันก็จะเปลี่ยนไปนะ คือ เรื่องเศรษฐกิจจะมาอันดับหนึ่งละตอนนี้เพราะว่าอีลอนมัสก์เขาก็ โอ้ไม่ธรรมดาฮะผมเห็นรถบ้านเขานะรถบ้านเขา ราคาเท่าไหร่วะถ้าเป็นเงินไทย 500,000 กว่าบาทเองรถบ้านอีลอนมัสก์นะ ไป search ดูนะใน Google มีรถบ้านเขาออกมา ประมาณ 170,000 ดอลลาร์สหรัฐรถบ้านอย่างสวยหรูเลยไป search ดูนะรถบ้านอีลอนมัสก์คิดเป็นเงินไทยก็ 500,000 กว่าบาทผมยังอยากได้เลยรีบผลิตเถอะผมจะไปซื้อไปจองอนาคตผมอาจจะมีตังค์นะ ผลพ่วงของทรัมป์นะที่ได้เลือกตั้งเป็น ประธานาธิบดี สหรัฐคนที่47เนี่ย รัสเซียเขาตีปีกเลยรัสเซียเขาชอบมากเพราะว่า รัสเซียเนี่ยเขาก็จะ มีอำนาจการต่อรองเยอะขึ้นอีกเพราะว่าทรัมป์รับปากแล้วว่าเดี๋ยวจะไปเจรจาด้วย ยุติสงครามซะยูเครนรัสเซียเนี่ยเพราะว่าทรัมป์เขาไม่อยากไปอุ้มยูเครนละเบื่อละที่จะสนับสนุนส่งอาวุธไปช่วยส่งเงินทองไปช่วยเขาไม่เอาละ เขาก็จะอยู่ใครอยู่มันแล้วกันเว้ย <laughs> ไอ้เซเลนสกี้มันก็คงปวดหัวแล้วตอนนี้เพราะว่าทรัมป์มีนโยบายไม่สนับสนุน ยูเครนอีกต่อไปนะคิดว่านะ ยูเครนก็คงต้องคิดหนักแล้วตอนนี้ครับ เพราะว่าทรัมป์บอกว่าเฮ้ยกูแบกภาระไม่ไหวฮะ กูต้องมาจ่ายเงินกับประเทศมึงนี่เยอะแยะกูไม่ไหวแล้วประมาณนั้นนะ มึงช่วยตัวเองได้ละ แล้วก็คงต้องมาเจรจาเรื่องยุติสงคราม ทำให้ สหภาพยุโรปนี่ มีความสงบขึ้นนะฮะผมก็เห็นด้วยนะเห็นด้วยมหาศาลเห็นด้วย เพราะว่าตั้งแต่สมัยยุคไบเดนเนี่ยโจไบเดนเนี่ยโอ้โห ชิบหายฮะเศรษฐกิจโลกก็วูบเพราะสงคราม รัสเซียยูเครนนี่แหละน้ำมันชิบหายโอ้เยอะแยะมันผลพ่วงเยอะเพื่อนถ้าเพื่อนเป็นคอการเมืองน่าจะทราบนะ ผมก็หวังว่า เนี่ยทำได้รับตำแหน่งโดยชอบธรรมแล้วเนี่ย พอได้ทำงานแล้วจะสามารถยุติสงคราม รัสเซียยูเครนภายใน1วันที่เขาเคยประกาศไว้นะก็รอดูแล้วกันนะฮะ ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่ายูเครนนี่ก็ต้องหนาวแล้วล่ะเคยเล่าไปแล้วว่า รัสเซียบอกว่าเฮ้ยถ้าจะให้ผมหยุดยิงนะหยุดสงครามเนี่ยยูเครนก็ต้องยกดินแดนภาคใต้กับภาคตะวันออกคืนรัสเซียเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจริงๆมันเป็นของรัสเซีย มี คนรัสเซีย คนเชื้อสายรัสเซียเพียบเลยตรงนั้นน่ะตรงภาคใต้ภาคตะวันออกเนี่ยเอาง่ายว่าพวกที่ ฝักใฝ่รัสเซียอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ว่า ยูเครนก็ไปยึดครองไงไปครอบครองไงก็เลยเกิดสงครามกันอย่างที่เห็นสงครามแย่งประชาชนกัน ปูตินก็เลยบอกเฮ้ยมึงคืนให้กูซะ2จังหวัดเนี่ย2ภาคเนี่ย แล้วกูก็จะหยุดยิงประมาณนั้นนะก็ว่ากันไปก็รอดูตอนต่อไปฮะเพราะว่าเราเป็นคนนอกนะเราไม่ทราบว่าเขาจะทำอะไรกัน แต่ว่ามันหนังชีวิตฮะมันไม่มีอะไรง่ายนะฮะ เพราะว่าเซเลนสกี้นี่เขาไม่ยอมอยู่แล้วล่ะเขาบอกเฮ้ยเรื่องอะไรกูจะไปยก พื้นที่ให้มึงอ่ะ ยกมึงก็เหมือนกูต้องเสียเอกราชเนี่ยเสียดินแดนใช่ไหมใครจะไปยอม ก็ต้องอยู่ที่การเจรจาฮะเพราะว่า ยอมเสียไปหน่อยนึง โดยไม่เป็นเมืองขึ้นโดยไม่ต้องมาลบราฆ่าฟันไม่ต้องมาฆ่าแกงกันเนี่ยน่าจะดีนะ เหมือนบ้านเราอ่ะสมัยก่อนบ้านเรา เราก็เฉือนพื้นที่ไปเยอะนะบ้านเราอ่ะ ถ้าไม่เฉือนไปก็ต้องตกเมืองเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะของอังกฤษสมัยก่อนนะก็ต้องยอมเฉือนไปสมัยก่อนเราก็เป็นของเราเขมรก็เป็นของเรา เราก็ต้องเฉือนออกไปให้เขาเนี่ย นะประมาณนั้นนะฮะประวัติศาสตร์มีไว้ให้ศึกษาครับ ก็ศึกษาไว้ก็ดีนะฮะจะได้เรียนรู้อันไหนดีก็ เก็บมา ใช้ต่อได้ อันไหนไม่ดีก็อย่าไปทำให้เหมือนเดิม ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปนะครับ ออกบ้านใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับ คิดดีทำดีครับ ยุติสงครามครับ ไม่อยากมีสงครามครับ สวัสดีครับ